คือถ้าไม่ได้แต่งตอนนั้นก็พี่เก๋บอกกูเลิกละ ถ้าเป็นเอกสารนะ แทนที่จะเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา ก็จะเป็นเพื่อโปรดทราบสินสอดที่เอามากองนะยืมเข้ามานะ คือไม่มีทองหยองอะไรก็คือมีแต่ตัวแล้วก็ไอ้ที่ถ่ายรูปลงนั้นยืมเขาแล้ว
ไม่รู้ จริงเหรอ ไอ้ข้างๆนั่นน่ะเจ้าของอะ
เจ้าของหมดเลย เจ้าของยืนรอบ เจอกันที่บ้านพี่ท็อปที่อังกฤษ เจอที่ลอนดอน ยี่สิบ สิบเจ็ด เก๋เป็นเพื่อนของเพื่อนของน้องเพื่อนพี่ท็อปจะไปบอลหมัด แล้วเขาก็จะนัดเจอกันไม่รู้จะนัดเจอกันที่ไหนใช่ไหมก็เลยอ่ะมานัดเจอกันที่บ้านพี่ท็อป แล้วพี่เก๋นะมาถึงคนแรก แล้วก็กดออดพอเปิดประตูมาเขาก็แบบเหมือนในหนังแฟบ ก็เป็นเด็กสาวสมัยนู้นนะ เป็นชุดเหลือง ชุดเดรส ชุดเดียว แล้วก็เป็นลายดอก แล้ววันนั้นเสร็จพี่ท็อปก็บอกว่าเออเข้ามารอข้างในก่อนไหมครับ เก๋ก็บอกเออไม่เป็นไรค่ะ รองเท้าถอดยากก็ก้มลงไปมองใส่รองเท้าแคชชู ก็เลยได้สำนึกว่าอืมหน้าเรามันคงน่ากลัวนะก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรก็เลยปิดประตูให้เขายืนรอข้างนอกนั่นแหละเจอหน้าเขาครั้งแรก <laughs> ไป เค เอฟ ซี ไปเสร็จปุ๊บก็เราเป็นสุภาพบุรุษไงเราก็เดินเข้าไปเข้าคิวก่อนแล้วก็สั่งไก่สั่งอะไรเสร็จแล้วก็บอกอืมเก๋เดี๋ยวพี่ท็อปนั่งรอตรงนู้นนะเก๋สั่งเสร็จแล้ว <laughs> ไปเจอตรงนู้นแล้วกัน พี่เก๋ก็ยังจำมันทุกวันนี้ว่าเดทแรกเนี่ยต่างคนต่างจ่าย
ทุเรศมากเลยคือจะ
ถึงเดทแรกจะไม่จ่ายเนี่ยนะเดทสองก็ไม่จ่ายเราก็รักษามาตรฐานนะคือเวลาไปกินข้าวกันก็แชร์กันจ่ายพี่เก๋ก็จะโกรธมากเพราะว่าเมื่อก่อนพี่เก๋เขาจะประหยัดตังค์มากประหยัดตังค์เสร็จแล้วพอมาเจอพี่ท็อปนี่ก็คือจ่ายอุตลุดเลย พอจบปีสามพี่ท็อปก็บินไปเรียนต่อที่อเมริกา ตอนนั้นก็โอ้โหใช่ตอนนั้นก็น้ำตาท่วมลอนดอนพอสมควรเก๋ไปส่งพี่ท็อปที่ที่อเมริกาด้วยนะแล้วก็ยังจำได้เลยตอนเดินมาส่งพี่เก๋ที่สนามบินที่อเมริกาไอ้น้ำตาท่วมจริงๆไม่ใช่ท่วมที่ลอนดอนท่วมที่อเมริกาเพราะว่าพี่เก๋เนี่ยจะต้องเดินกลับอ่ะก็จะเดินน้ำตาร่วงติ๊งติ๊งเดินขึ้นเครื่องบินน้ำตาเขาโอ้โหค่าโทรศัพท์บานสมัยก่อนไม่มีไลน์ไม่มีโซเชียลมีเดียมีแต่จดหมายมีแต่แฟกซ์อีเมลก็ยังไม่ค่อย
อีเมลเริ่มเก้าเจ็ด
อินเทอร์เน็ตเริ่มเริ่มมีแต่ก็ยังยังไม่ค่อยได้ใช้
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อืม
ยังเป็นแบบ fixed landline โทรศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยติดต่อลำบากเมื่อก่อนช่วงก่อนนู้นแต่ก็เราโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์ตลอด
ไม่ช่วงพี่ท็อปอยู่เมืองไทยจะเขียนจดหมายช่วงไปอเมริกาก็โทรศัพท์
เออ มันเกิดปัญหาอย่างนี้ว่าบ้านพี่ท็อปเนี่ยเขาอยากจะให้พี่ท็อปทำงานการเมืองก่อน แล้วก็ประเด็นที่สองคือตอนนั้นบ้านพี่เก๋เนี่ยก็ทำธุรกิจ แล้วปรากฏว่าพอคบไปคบไปเนี่ย
มันต้มยำกุ้งไง
มันเจอต้มยำกุ้ง
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ก็เลยล้มละลาย
เก้าแปด
เมื่อก่อนมีรี
ใช่
เมื่อก่อนโลกใบนี้
วองด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็ล้มละลาย แบบที่บ้านเขาก็อยากได้ลูกคนมีชื่อเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยมา
อืมอืม
ใช่ไหมแล้วก็นี่เขาเป็นนักธุรกิจทำแบบปกติปกติไม่ได้อะไรใช่ไหมแล้วพอมาตอนหลังล้มละลายอีกก็เลยไปกันใหญ่เลยแล้วไอ้คนรอบข้างก็โอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้มาเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เลยไปกันใหญ่เลย
กลายเป็น
จนกระทั่งปลายปี สองพันหนึ่งเนี่ยคือถ้าไม่ได้แต่งตอนนั้นก็พี่เก๋บอกกูเลิกละยังจำได้ขอพ่อแต่งงานวันที่ สิบเก้า สิงหาปี สองพันหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ค่อยได้รับการอนุมัติ ก็เลยเกิดเรื่องราวดราม่าก็บอกงั้นก็ถ้าเป็นเอกสารนะแทนที่จะเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาก็จะเป็นเพื่อโปรดทราบก็เลยเม้งแตกเลยตอนนั้นพ่อก็
ดราม่า
ถ่ายรูปพิมพ์การ์ด
เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเราอยากจะแต่งเองก็เรื่องของเราเองพ่อไม่ยุ่งก็เผอิญเผอิญวราวุธก็ลูกนายบรรหารเหมือนกันอย่าท้าขอพ่อ สิบเก้า สิงหาแล้วก็ไปแต่งงานเนี่ยคือยกน้ำชาเนี่ยยกน้ำชาวันที่
พฤศจิกา
สิบเจ็ด พฤศจิกาปี สองพันหนึ่ง
นะ
แล้วก็ สิบเจ็ด สิงหายกน้ำชาแต่สองธันวาเนี่ยไปจัดงานฉลองที่พลาซ่าอาทินี
ภาษาที่
ที่แอทที่นี่นี่แหละใช่ไหมที่เป็นข่าว
ใช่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 ที่พ่อไม่ไป
พ่อไม่ไป
ที่พ่อไม่ไปแม่เนี่ยไปวันวันที่สองธันวาวันที่พลาซ่าที่นี่
อ่าใช่ใช่
แม่ไปแอทที่นี่
อ่าแต่วันที่
ยกน้ำชาไม่ได้ไป
ตอนที่วัดคมชาไม่ได้ไป สินสอดที่เอามากองน่ะยืมเข้ามานะคือไม่มีทองหยองอะไรก็คือมีแต่ตัว
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไร
exclusive มากอันนี้ไม่เคยรู้ที่ไหน
เออ
แล้วก็ไอ้
มาก่อนไอ้ที่
จริงเหรอ
แหวน
แปลว่าไอ้ที่ถ่ายรูปลง
ที่ถ่ายรูปลงนั้นยืมเขา
ลงไทยรัฐอะ
ไอ้ข้างๆนั่นน่ะเจ้าของอะ
แล้ว เจ้าของหมดเลยเจ้าของยืนรอบ
ของเป้าของเป้า
แล้วก็ไอ้แหวนเพชรที่มั่นพี่เก๋เนี่ยห้ากะรัตเนี่ยก็ยืมเข้ามาอีกเหมือนกัน
ทุกอย่างยืมหมด
วันรุ่งขึ้นนี่ต้องเอาไปคืนเขา
ไม่ไม่มีมีอย่างเดียว
มีของจริงอยู่อย่างเดียวเงินหนึ่งล้านบาทก้อนน่ะคือ
หนึ่งล้านบาท คือชีวิตเขาทั้งชีวิตที่เขาหามา
ชีวิตกูทั้งชีวิตเนี่ยมีอยู่ล้านหนึ่งอะตอนนั้นอะเงินเก็บของพี่ท็อปคนเดียวเลยล้านหนึ่งการ์ดแต่งงานก็มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนตอนพิมพ์การ์ดตอนนั้นก็ยังจำได้เลยเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมตอนนั้นเนี่ยมีกระทรวงนี้อยู่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วพอหลังเลิกงานประมาณห้าโมงเย็นเจ้าหน้าที่ในกระทรวงเนี่ยก็มาช่วยกันพิมพ์หน้าซองเอารายชื่อสสมานะช่วยกันพิมพ์พิมพ์กันเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้จะแจกไงดีก็ไปตั้งไว้ที่สภาเจ้าหน้าที่สภาก็ช่วยพอสสมาเซ็นชื่อก็แจกการ์ดแจกการ์ดวราวุธแต่งงานนะช่วยกันหมดเลย
อืม ของพี่ท็อป อืม ไม่ ช่วยหมด
แล้วก็ก็ตอนแม้แต่คืนวันแต่งงานเนี่ยหัวคะแนนที่สุพรรณก็มากันใหญ่โอ้ยคือพอยิ่งลุ้นว่าพ่อมาไม่มาเนี่ยคนยิ่งมาคืนนั้นคน
คนยิ่งเยอะ
สี่พัน กว่าคนน่ะที่มางานแต่งงานอ่ะ
ซึ่งจำได้ว่าวันนั้นอ่ะคือคือมันประกาศแบบว่าจสร้อยคือห้ามไปแถวนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็ยัง เออจสร้อยประกาศเลยแล้วก็
เอออะไรอย่างเงี้ย รถติดมาก
ก็ท่านตอนนั้นท่านนายกทักษิณเป็นนายกท่านก็ให้เกียรติ
ค่ะ
ไป
มามาเป็นประธานให้
ค่ะ
แล้วท่านพูดดีมาก
ค่ะ
นะคืนนั้นเนี่ยเรียกว่าปกติสสเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลจะไม่มา ถ้าเป็นสสรัฐบาลฝ่ายค้านจะไม่มา
อ่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยคือท่านนายกทักษิณแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน ก็ต้องขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาประชุมกันอยู่ทางภาคใต้นะเขาก็เหมาเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นมางานแต่งงานพี่ท็อปโดยเฉพาะเลยคือคือท่านนายกทักษิณยังบอกเลยบอกว่าไม่เคยเห็นองค์ประชุมครบขนาดนี้คือทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านอยู่ด้วยกันหมด
ทั้งสภา
ทั้งสะพาน
ทั้งสภามาอยู่ในงานแต่ง
คือด้วยความที่ว่าเราเราสนิทกับทุกคนเป็นเพื่อนกับทุกคนใช่ไหมก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาก็ตอนนั้นโอ้โหสี่พันกว่าคน
คนที่ใช่ละ
แล้วก็ตอนแต่งเสร็จก็ย้ายออกจากบ้านด้วยได้ญาติลูกพี่ลูกน้องที่เห็นมากันตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็ให้บอกไปอยู่บ้านเขาก่อน
อืม
เขาไม่มีใครอยู่ในบ้านนั้นเขาก็เลยแบบ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านเขาก็เลยให้เขาไปอยู่
ให้เราไปอยู่
ก็ไปอยู่กับเขาเนี่ยสามปีเต็มๆไม่ได้ใช้เงินบ้านสักบาทเดียว
นั้น
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมีปอร์เช่มีเฟอร์รารี่ขายทิ้งหมดเลยแต่ขายทิ้งเนี่ยไม่ใช่เอาเงินมานะยังจำได้เลยขายได้ยี่สิบสองล้านสองคันแล้วก็เซ็นเช็คยี่สิบสองล้านเนี่ยคืนพ่อ แล้วก็ยังจำได้ตอนนั้นเนี่ยกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวหลังหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ลำบากเหมือนเหมือนอีกหลายๆคน
อืม
แต่ว่าก็ได้สัมผัสชีวิตมนุษย์เงินเดือนมาแต่แต่ก็ต้องบอกว่าก็ยังสบายกว่าอีกหลายคนตรงที่ที่โชคดีที่ว่าบ้านเราไม่ต้องผ่อน
อืม
รถเรามีเออรถเราผ่อน แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางก็ต้องจ่ายค่าอาหารค่าน้ำมันค่าอะไรก็ก็ก็จะอยู่อย่างนั้นแล้วก็พอเสร็จแล้วก็มีลูกด้วยพอน้องเทมมาปุ๊บก็ไม่มีพี่เลี้ยง
อืม
ใครถามก็บอกว่าโอ้ไม่เอาอยากเลี้ยงลูกเองแต่เปล่าหรอกมันมันไม่มีเงินจ้างพี่เลี้ยง ก็เลยเลี้ยงเองแล้วก็สามปีเต็มๆเลยนะ
ไม่มี ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีแม่บ้าน
ไม่มีแม่บ้านด้วย
ก็
พี่เก๋ทำเองทุกอย่าง
ทำเองหมดแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงลูก
ทำเองหมดก็ พี่ท็อปนี่เป็นเลขารัฐมนตรีมีคนขับรถขับมาส่งถึงบ้านปุ๊บก็รีบไล่ให้มันกลับ เพราะกูจะได้เปลี่ยนเสื้อไปกวาดใบไม้หน้าบ้าน
ก่อนมา
เสียฟอร์มไม่ได้ คือถ้าถ้าก็อยากให้เขาเรียนโรงเรียนดีๆอยากให้เขาแบบว่ามีอยู่ได้สบายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับพี่เก๋เพราะถ้าเกิดรู้ว่าถ้าย้ายเข้าจรัญเนี่ยพี่เก๋ก็เขาต้องเขาต้องอดทนเยอะมากอ่ะพี่เก๋เขาก็ เข้าก็เข้าเห็นกับลูกเข้าก็เข้าก็พอตัดสินใจเข้าปุ๊บจำได้เลยวันนั้นอยู่ที่อยู่ที่สนามบินอุบลอยู่ที่สนามบินอุบลหาเสียงมาทั้งวันแล้วกำลังจะกลับช่วงนั้นก็เจอคุยกับพ่อแล้วอะไรแล้วแล้วก็ก็ไปคุยกับพ่อบอกพ่อนั่งอยู่ในห้องสสเพียบเลยแล้วก็สั่งกันเฮ้ย เราก็เออเตี่ยขอตังค์หน่อยดิพ่อคันว่าไปทำอะไรเออจะขอไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหน่อยที่จรัญเท่านั้นแหละไอคนนั้นนายครับหัวหน้าเลยหยุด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 เรียกคนติดตามเฮ้ยเยี่ยมนี่เอามือถือมาคือสั่งทุกคนอยู่หมดเลยนะ ถือมาโทรหาเลขาเดี๋ยวนั้นเลยนะ บอกหนูหนูหนูเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ท็อปมันจะไปขอตังค์นะให้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบ สั่งเดี๋ยวนั้นเลยคือ พอกันพ่อกับลูกไอ้ ไอ้
คือพ่อก็รออยู่แหละ
รอเมื่อไหร่จะอุ้ยเมื่อไหร่มันจะมาง้อสักทีอย่างนั้นไอ้กูก็ ก็แต่ก็คุยกับพี่เก๋อยู่นานนะกว่ากว่าเออเฮ้ยจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็พอปีสี่แปดนั่นแหละก็เข้าบ้านก็พอเข้าบ้านก็ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับโอ้กว่าจะมาแต่งงานกว่าจะแต่ละช็อตนี่อุ้ย
กว่าจะผ่านอะไรที่มันมาแต่ละปีแต่ละระยะที่มันผ่านมา
ตอน ว่ามันมีเรื่องราว
มันมีเรื่องเข้ามาที่เราสองคนต้องเผชิญ แล้วก็ผ่านไปด้วยกันนึกออกไหมเออแล้วแล้วถ้าณวันนี้เนี่ย
เยอะเยอะ
ถ้าเขาทิ้งเราอ่ะ มันก็ไม่คงจะไม่ใช่เรื่อง
เออ
เนาะ
นะ
เข้าใจไหม
<laughs>